พี่น้อง ต้มไข่ฮ้างฮังได้หมดนี่ เอาน้ำปลาลงใส่ อาหารจานเดียว แจ่วบ่มีดอกเอาส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ ลูกมัน ฟักบ่ออกนะ ไข่ฮ้างฮังพอดีเลย อืม อืม อืมแซ่บ แบบว่า มันฟักบ่ออกนะ หัวมันบ่กินดอกกินแต่ก้นมัน กรุบกรุบกรุบ อืม อืมครับ มันฟักออกหกตัว เหลือแม่หนึ่ง เหลืองงามอ่ะส่วนไข่มาไม่คือ มันไข่สมกันมั่วไหม เป็นไข่ไหม ไข่ กรุบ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  ครับ หนาวหนาวมื้อนี้ แซ่บเลย ว่าจะไปกินตัวมันดอก แซ่บมันกรุบกรุบกรุบ อื้อหือ อืม อืม นักเยี่ยม มันให้มา มันแตกออกแบบนี้ไหม นี่ออกกินเลยไม่กินเลยเนี่ย อือ ครับ กรุบกรุบเด้อ <coughs> มองก้นมันเห็นไหมมันแสบเนี่ย มองก้นมันมันมันเลยเนี่ย มันกรุบดี อืม เงียบ ทำมาแล้วอยู่ผู้เดียวสิล่ะ บ่ต้องไปวุ่นวายกับไผก็มีความสุขดี มักเดือม ไอ้หมา มันกรุบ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  อืม ครับ มันก็หยังก็แซ่บอะผม ยังนุ่มยังแน่นคือว่านะ แจ่วปลาแดกก็แซ่บเดะ <laughs> เงินเจ้าของคือกันล่ะ นั่นก็ ขี้ดิน เรือนเฮ็ดบ่ทันแล้ว ไข่ฮ้าง ไข่นี่แซ่บ มันแตกสองหน่วยนะ มันเน่าแรง สิกินปลาก็บ่อยาก ปลาในตู้หลายซื้อปลามา หมูก็มี เอาไปหยังดอกเคิก <laughs> เนาะ คือบ่เบิดดอกมันยังว่าให้ หมาฮะหมาหรือคนบ่นี่ ต้มปลาก็มีหมาก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเข้ามาเบิ่งหวัดดีครับ